เครื่องออกบ่าย 2:35 ตอนนี้เที่ยงนิดๆ พอเรามาถึงก็มาดูที่บอร์ดเช็คอินก่อนเนี่ยเช็คอิน terminal 2ใช่ป่ะ ของเรา flight อยู่ที่อันนี้เราต้องดูตัว flight ก่อนนะ เพราะว่าของเราเป็นอันนี้ใช่ป่ะ เวลานี้เราจะไปอันนี้ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือเป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน เคาน์เตอร์เช็คอินที่ 89ถึง93 นี่ไง 89ถึง93 คือตรงนี้เราก็ไปเช็คอินกระเป๋าได้เลย บอร์ดที่นี่เขาดีดีอ่ะ มันเตี้ยดีอ่ะ ดูระดับสายตาด้วยอ่ะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ดูง่ายมากอ่ะ ไม่เคยเจอที่ไหนแบบว่าชัดเจนขนาดนี้มาก่อน
แอร์เอเชียบอกว่ากระเป๋าทุกอย่างรวมกันห้ามเกิน7 กิโลนี่เราส่งกระเป๋ารวมกัน
เฮือก
<laughs> เกือบ10แล้ว
ของจีอย่างเดียวก็ 5.5 แต่ถ้าเกิดว่ามีอันนี้เพิ่มเข้าไปด้วยเกือบ 8 โลเนี่ยสองใบกระเป๋า 17.3 กับ 17.2 กิโลนะขามาอินโดอ่ะ 17 เช็คอินเรียบร้อยแล้ว เขาไม่ได้ถามตั๋วขากลับอะไรเลยนะ เราเช็คอินออนไลน์มาแล้ว เขาก็แค่drop กระเป๋า คือโหลดกระเป๋าเฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เช็คอินออนไลน์มา เขาก็จะถามเอาข้าวไหม คนข้างหน้าคือนานแบบเป็น10 นาทีเลยนะ ของเรานี่3 นาทีเองอะ
เออถึงว่าดิคิวก่อนเรานี่มันนานทุกคนเลยไม่มีใครเช็คอินก่อนเลยอ่ะ
พอเราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ก็เดินเข้าตรวจกระเป๋าผ่านตมทางนี้ เมื่อกี้ผ่านตมตรงนี้มา พอผ่านเข้าตมมาแล้วเราก็มาดูที่บอร์ด หาบอร์ดบอร์ดแบบเนี้ยว่าเราจะไปที่ gate ไหนจริง ๆ แล้วใน boarding pass อ่ะมันจะมีประตูบอกอยู่แล้ว เราก็หาบอร์ดนี้ แล้วเราก็ดูเที่ยวบินของเราของเราก็คืออันนี้ AK 385เวลานี้เราจะไปกัวลาลัมเปอร์ ก็คือไปประตูที่ F1 พอเรารู้แล้วว่าเราจะไปประตูไหน เราก็เดินดูป้ายอย่างป้ายอันเนี้ย เราก็เดินตามป้ายไปหา F1 ตรงนี้เป็นตรวจกระเป๋า Security Check ผ่าน Security Check เรียบร้อยแล้ว พอผ่านด่านตรวจกระเป๋ามาแล้วก็หา F1 ของเรา F1 ก็คืออันนี้ ก็เดินเข้าไป เวลาขึ้นเครื่องก็มาขึ้นตรงนี้แหละ แต่มันยังไม่ถึงเวลาไง ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว วันนี้เราจะขึ้น Air Asia จากจาการ์ตาไปกัวลาลัมเปอร์ เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วแล้วก็เดินขึ้นเครื่องได้เลย ถึงแล้วก็เดินตามป้าย Arrival ไป จริงๆ แล้วเดินตามคนนั่นแหละ ถึงแล้วกัวลาลุมโป ตามป้าย Arrival หรือว่า Baggage Claim ไป พอเราผ่านตมมาแล้วปุ๊บเราก็ออกมาดูว่ากระเป๋าเราอยู่ belt ไหน มาจากจาการ์ตาใช่ไหม ก็ belt 4อันนี้ belt 4ได้แล้วกระเป๋าของเรา โอ้มาแบบว่าต่อเนื่องกันเลย มาติดกันด้วย รับกระเป๋าแล้ว ก็เดินตรงมาอีก ก็จะเขียนว่า way out ผ่านตมผ่านด่านศุลกากร เสร็จปุ๊บแล้วก็ออกทางนี้